ก่อนหน้านี้อยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะ ด้วยความที่อพาร์ตเมนต์มันเล็ก แล้วก็มันทำอาหารอะไรลำบาก พอมาเจอบ้านหลังนี้ของ Bangkok Asset อะมีพื้นที่เยอะมีบริเวณให้ทำอาหาร ให้ปลูกผัก ให้ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ตอบโจทย์ทุกอย่าง แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อ สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset หมู่บ้านคาซาวิลราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะกับเซลล์กระติกค่ะ <laughs> อยากซื้อบ้านเพราะว่าเพิ่งได้งานใหม่ที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็เพิ่งแต่งงานด้วยค่ะ แล้วก็จะได้เผื่ออนาคตจะมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้มีบ้านที่มีบริเวณให้เขาวิ่งเล่นอะไรเงี้ย สเปคในใจจริงๆคือชอบบ้านเดี่ยว แต่ด้วยความที่บ้านเดี่ยวในกรุงเทพเนี่ยราคาสูงมาก จนวันหนึ่งตัดสินใจว่า อยากจะซื้อแล้วล่ะ คือเราไม่อยากจะรอแล้ว วันหนึ่งเหมือนเห็นแอดโฆษณาใน Facebook ของ Bangkok Asset ว่ามีบ้านมือสองขายหลังนี้ แล้วก็จะเป็นโซนที่เรากำลังมองหาพอดี ก็เลยติดต่อทาง Bangkok Asset ไปว่าอยากดูบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เจอกระติบครั้งแรกวันนั้น มาดูครั้งแรกก็คือชอบเลยค่ะ ก็คือบ้านหลังนี้แหละ ใช่อะไรเงี้ยค่ะ คือมันแพงจากบ้านมือหนึ่งไม่เยอะ บ้านมือหนึ่งที่เราตั้งสเปคไว้นะคะ แต่เราก็ยังรับได้กับราคานี้ แล้วพอดูคุณภาพโครงสร้างวัสดุที่ของ Bangkok Asset ตกแต่งมาทั้งหมด ก็ถือว่ามีคุณภาพค่ะ แอบกลัว แต่ก็ด้วยคุณภาพของกระติบเขามีศักยภาพมากนะ ในการทำงาน เขากระตือรือร้นในการทำงาน แล้วก็เขาไม่ดูดาย เขาไม่ทิ้งเรา เขาช่วยเหลือเราตลอด อยากได้ข้อมูลสงสัยอะไร ไลน์ไปหาเขา4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ก็นึกว่าแบบเขาจะมาตอบตอนเช้า เขาก็ตอบเราเลย เขาไม่ปล่อยให้เราแบบอยู่กับความสงสัยหรืออยู่กับปัญหานาน เขาจะแก้ปัญหาให้เราไวมาก อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบเราตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ด้วยเหมือนกัน
ขอทราบความรู้สึกแรกหน่อยความรู้สึกแรกที่รู้ว่าจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วคุณแตงโมกับแฟนรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะ ดีใจมาก เพราะว่าเราอยากได้บ้านหลังนี้มาก <laughs> ค่ะ แล้วก็ รู้สึกแบบ อยากขอบคุณกระติบ ก็คือเขาน่ารักเขาดูแลเราจนสำเร็จจนเราได้บ้านนะ ก็คงจะอยู่ยาวกะว่าจะอยู่ยาวเพราะที่นี่ก็สงบสุขไม่วุ่นวาย คนในหมู่บ้านก็ ไม่ได้โหวกเวกโวยวายเสียงดังอะไรคือสังคมดีที่นี่ก็ตอบโจทย์เราได้ดีค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ